ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .6 นะคะ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดที่ 2.6 นะคะ ในหน้าที่ 63 นะคะ อ่ะในหน้านี้จะเป็นการแสดงวิธีหาคำตอบและตอบในรูปเศษส่วนอย่างต่ำจำนวนคละหรือจำนวนนับ อ่ะนักเรียนดูตัวอย่างข้อที่ 1 เลยนะคะ เศษ4เศษ3ส่วน4ลบ เศษ15ส่วน8คูณด้วย1เศษ7ส่วน9บวกด้วยเศษ11ส่วน8นะคะ ลบอ่ะเท่ากับอันนี้เราเปลี่ยนจำนวนคละ ให้เป็นเศษเกินให้เรียบร้อยก่อน ก็จะได้เป็นเศษ19ส่วน4ลบด้วยเศษ15ส่วน8คูณด้วยเศษ16ส่วน9บวกด้วยเศษ11ส่วน18ทีนี้เรามาดูความสำคัญของเครื่องหมาย คุณครูบอกแล้วว่าถ้ามีเครื่องหมายบวกลบคูณหาร เครื่องหมายที่สำคัญที่สุดถ้าไม่มีวงเล็บ ถ้ามีวงเล็บวงเล็บสำคัญสุดทำวงเล็บก่อนนะคะ อันดับ1ถ้ามีวงเล็บทำวงเล็บก่อน อันดับที่2ก็คือเครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายหารอะไรมาก่อนให้ทำอันนั้น อันนี้มีความสำคัญเท่ากัน เครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายหาร รองลงมาก็เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบนะคะ ในที่นี้ในข้อนี้ เครื่องหมายอะไรสำคัญสุดเครื่องหมายคูณ เราก็ทำอันนี้ก่อนนะคะ เราทำเครื่องหมายคูณก่อน ในอันนี้ นะคะทำเครื่องหมายคูณก่อน จะเห็นว่า ครูใส่วงเล็บไว้ แล้วตัวหน้ายังคงเหมือนเดิม ยังคงเป็นเศษ19ส่วน4ลบด้วยวงเล็บอันนี้นะคะ ทีนี้ครูก็เอาแม่3ตัด9หาร3ได้3 15หาร3เป็น5นะคะ16กับ8เอาแม่4เอาแม่8 8 1 8 8 2 16นะคะ แล้วก็วงเล็บปิดบวกด้วยเศษ11ส่วน18เหมือนเดิม จากนั้นต่อไป 19เศษ19ส่วน4ยังคงเหมือนเดิมลบด้วยอันนี้5คูณ2เป็น10 1คูณ3เป็น3บวกด้วยเศษ11ส่วน18จากนั้นบวกกับลบมีความสำคัญเท่ากันลบกับบวก ทำจากซ้ายไปขวาเราก็เลยมาทำคู่นี้ต่อไป คู่นี้คู่ต่อไปนะคะเราทำคู่นี้ก่อนจะเห็นว่าตัวส่วนไม่เท่ากันเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยการหาคอรนอ4กับ3คือ12นะคะเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยน4ให้เป็น12โดยการคูณ3ทั้งเศษและส่วนแล้วก็10ส่วนเศษ10ส่วน3คูณ4ทั้งเศษและส่วนเพื่อให้ตัวส่วน3เป็นส่วน12ก็จะได้เป็น19คูณ3ได้เท่ากับเศษ57ส่วน12ลบด้วย10คูณ4ได้เศษ40ส่วน12ลบกันนะคะอย่าลืมเครื่องหมายอย่าลืมตัวนี้ด้วยนะเอาลงมาด้วยได้บวกเป็นบวก11ส่วน18เอาลงมาด้วยบวก11ส่วน18อย่าลืมเอาลงมานะคะจากนั้น ในวงเล็บเราได้เท่าไหร่ในวงเล็บเราลบกันได้เศษ17ส่วน12แล้วเราก็มาไปบวกกับอะไรไปบวกกับเศษ11ส่วน18นะคะทีนี้บวกลบ จะเห็นว่าตัวส่วนไม่เท่ากันทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน หาคอรนอของ18กับ12ได้36 36นักเรียนดู เศษ17ส่วน12 12คูณอะไรได้36 12คูณ3นะคะก็คูณ3ทั้งเศษและส่วนเช่นเดียวกัน18 18คูณอะไรได้36 18คูณ2ก็คูณ2ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็นเศษ17ส่วน12คูณ3ส่วน3ได้เป็นเศษ51ส่วน36บวกด้วย11คูณ2ได้22 18คูณ2ได้36บวกกันเอาตัวเศษบวกกันตัวเศษนะคะ51บวกกับ22ได้73ตัวส่วนยังคงเป็น36เหมือนเดิมได้เศษ73ส่วน36เศษ73ส่วน36มันเป็นเศษเกินเราทำให้เป็นจำนวนคละเอา73หาร36ได้2ครั้งนะคะได้2ครั้งเป็น72เหลือเศษ1ได้2เศษ1ส่วน36ในข้อที่1ที่เป็นตัวอย่างนะใครไม่ทันนักเรียนหยุด stop แล้วก็ลอกตามต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่2ข้อที่2มันมีวงเล็บให้เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าความสำคัญอันดับแรกก็คือวงเล็บเราทำวงเล็บก่อนอันนี้เราลอกโจทย์ก่อนตามนี้จากนั้นเราเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะเอา9ไปคูณ2 18 18บวก2เป็น20ส่วนด้วย9เหมือนเดิม6คูณ2เป็น16โซ6คูณ2 6คูณ2เป็น12บวกกับอีก5เป็น17ได้เศษ17ส่วน6นะคะอันนี้บวกกันทำวงเล็บก่อนจากนั้นหารด้วย1เศษ11ส่วน24เราทำเป็นเศษเกินเราได้เศษ35ส่วน24ลบกับเศษ5ส่วน12เห็นไหมคะจากนั้นเราทำในวงเล็บก่อน ในวงเล็บจะเห็นว่ามันเป็น9กับ6 9กับ6หาคอรนอ ได้เท่ากับ18ดังนั้น9คูณอะไรได้18 9คูณ2 20ก็คูณ2เศษ17ส่วน6 6คูณอะไรให้ได้18 6คูณ3 17ก็คูณ3นะคะตัวนี้ก็ยังเอาลงมาเหมือนเดิมนะคะหารด้วย30เศษ35ส่วน24ลบกับเศษ5ส่วน12นะคะจากนั้นต่อไป ในวงเล็บตัวนี้ได้เท่ากับเศษ40ส่วน18บวกด้วยเศษ51ส่วน18บวกกันให้เรียบร้อยนะคะแล้วอย่าลืมหารด้วย35ส่วน24แล้วก็ลบเศษ5ส่วน12นะคะต่อไปเศษ91ส่วน18มาจาก40บวกกับ51ได้91นะคะส่วนยังคงเป็น18เหมือนเดิม ทีนี้เอาเครื่องหมายหารเครื่องหมายลบอะไรสำคัญต่อมาก็คือเครื่องหมาย หารจับคู่นี้คูณกันจับคู่นี้หารกันเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ อันนี้ แม่อะไร แม่6 6 18หาร6เหลือ3 24หาร6เหลือ4อันนี้แม่7 7 35หาร7เหลือ5 91หาร7เหลือ30เหลือ13นะคะจับ13 13ส่วน3คูณกับเศษ4ส่วน5อย่าลืมลบเศษ5ส่วน12ด้วยนะคะใครไม่ทันดูด้วยนะ ทีนี้จับคูณกันนะคะ คูณกันได้เท่ากับเศษ52ส่วน15เห็นไหมเอา13คูณ4ได้52 3คูณ5ได้15ลบกับเศษ5ส่วน12 15กับ12หาคอรนอได้เป็น60เพราะฉะนั้นเปลี่ยน15ให้เป็น60โดยการคูณ4ทั้งเศษและส่วนและเศษ5ส่วน12คูณ5ทั้งเศษและส่วนนะคะก็จะได้เป็น52คูณ4ได้เท่ากับ208 208ส่วน60ลบด้วย5คูณ5เป็น25 25ส่วน60เอา208ลบกับ25ได้เท่ากับ183ส่วนด้วย60อันนี้เราหาร3นะคะเอาแม่3ตัดแม่3หาร183หาร3ได้61 60หาร3ได้20ได้61ส่วน20 6เศษ61ส่วน20มันเป็นเศษเกินเราทำให้เป็นจำนวนค้าโดยการเอา61หารด้วย20ได้3ครั้งเหลือเศษ1นะคะอันนี้ดูด้วยนะแล้วก็หยุดสต็อปแล้วก็ลอกตามนะคะโอเคต่อไป ดูข้อที่5ข้อที่5ตัวอย่างให้อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะข้อที่5ข้อที่5กับข้อที่6นะคะต่อไปข้อที่5ข้อที่5บอกว่า มันมีวงเล็บ อยู่2วงเล็บเลยทำวงเล็บแรกก่อน และวงเล็บที่2เปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อนได้เศษ23ส่วน15ใครมองไม่เห็นดูนะบวกกับเศษ5ส่วน12วงเล็บแรกหารด้วยอันนี้8 3 24 24บวก1เป็น25ได้เศษ25ส่วน8ลบด้วยเศษ7ส่วน9นะคะวงเล็บปิดจากนั้นเราเอาตัวหน้าหาคอรนอ15กับ12คอรนอคือ60เพราะฉะนั้น ก็จะได้เป็นอะไร23ส่วน15คูณเศษ4คูณ4ทั้งเศษและส่วนบวกด้วยเศษ5ส่วน12 12คูณอะไรได้60 12คูณ5ก็คูณ5ทั้งเศษและส่วนส่วนตัวหลัง8กับ9มันลบกันวงเล็บนี้เราก็เอามาหาคอรนอเห็นไหม8กับ9คอรนอได้72ครูก็เลยเอา25ส่วน8 8คูณอะไรได้72 8คูณ9ก็คูณ9ทั้งเศษและส่วนลบด้วยเศษ7ส่วน2เศษ7ส่วน9เศษ7ส่วน9 9คูณอะไรได้72 9คูณ8ก็คูณ8ทั้งเศษและส่วนเห็นไหมคะเป็นคู่วงเล็บ2วงเล็บนะจากนั้นอันนี้ข้างบนคูณได้เป็น92ส่วน60บวกด้วย เศษ25ส่วน60หารด้วยวงเล็บเปิด อันนี้คูณกัน225คูณ9ได้เท่ากับเท่าไหร่225ส่วนด้วย72ต่อไปลบกับอะไร7คูณ8 7 8 56 7 8 56ส่วนด้วย72นะคะอันนี้วงเล็บปิดทีนี้เรามาดูวงเล็บแรกมันบวกกันได้117นะคะ117ส่วนด้วย60เนาะหารด้วยอันนี้ลบกันได้169ส่วนด้วย72ทีนี้ มันหารกันนักเรียนดู มันหารกันอันเนี้ยถ้าหาร ตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแม่อะไรหาร60กับ72ได้ แม่12 12 72หาร12ได้6 60หาร12เหลือ5อันนี้แม่อะไรคะ แม่13เห็นไหม13 13 117หาร13ได้9 16 169หาร3ได้13นะคะ แล้วก็เอา9กับ6มาคูณกันได้54 5กับ13มาคูณกันได้65คำตอบข้อนี้มันเป็นอย่างต่ำแล้วได้เศษ64ส่วน65นะคะใครไม่ทันนะดูนะ แล้วก็กดหยุด stop ดูนะคะ โอเคในข้อที่5ผ่านนะต่อไปเรามาดูข้อที่6กัน ข้อที่6อันนี้ทำวงเล็บใหญ่ก่อนเลย เขาวงเล็บไว้เห็นไหมนักเรียน4เศษ1ส่วน12หารด้วยวงเล็บเปิด1เศษ5ส่วน6บวกด้วยเศษ5ส่วน26คูณด้วย1เศษ1ส่วน12เราทำในวงเล็บก่อนทีนี้ในวงเล็บเนี่ยมันมีเครื่องหมายทั้งหมด3เครื่องหมายเครื่องหมายบวกเครื่องหมายคูณอะไรมาก่อนคะ ความสำคัญคือเครื่องหมายคูณนักเรียนทำคูณก่อนจับคู่คูณก่อนนะคะเปลี่ยนจำนวนค่าทุกอย่างให้เป็นเศษเกินเห็นไหมด้านนี้ก็จะเป็นเศษ49ส่วน12หารด้วยวงเล็บใหญ่เศษ11ส่วนเศษ11ส่วน6บวกด้วยเศษ5ส่วน26คูณด้วยเศษ13ส่วน12แล้วก็วงเล็บปิดจากนั้นเราทำเครื่องหมายคูณก่อนเห็นไหมครูก็ เอา13กับ26มาตัดทอนกัน13 1 13 26หาร13เหลือ2จากนั้นครูก็เอา5คูณกับ1ได้5 2คูณกับ12ได้24ตัวนี้ ในวงเล็บยังเหมือนเดิมเห็นไหมคะได้เป็น11ส่วน6เหมือนเดิมอย่าลืมนะห้ามตัดทิ้งนะ แล้วตัวหน้าก็ยังคงเป็นเศษ49ส่วน12หารด้วยในวงเล็บจากนั้น มันบวกกันต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันจะเห็นว่า6ต้องทำ6ให้เป็นอะไร24ก็คูณ4ทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็นเศษ11ส่วน6คูณด้วย4ทั้งเศษและส่วนบวกด้วยเศษ5ส่วน24นะคะเศษ49ส่วน12ยังคงเหมือนเดิมหารด้วยเศษวงเล็บเปิดเศษ44ส่วน24บวกด้วยเศษ5ส่วน24ได้เป็น ตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมเศษ49ส่วน12หารด้วยเศษ49ส่วน24เห็นไหมในวงเล็บได้คำตอบเท่านี้จากนั้นเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมกับเศษเป็นส่วนเป็นเศษ24ส่วน49 49กับ49ตัดทอนกันได้นะคะ12กับ24ตัดทอนกันได้แม่12 12 1 12 12 2 24จากนั้นเรา1กับ2มาคูณกัน1กับ1มาคูณกันได้เศษ2ส่วน1มันก็คือเท่ากับ2นะคะข้อนี้ตอบ2นะ ใครไม่ทันดู นะ ครูฉายให้ดูใหม่ นะคะดูทีละบรรทัด นะคะ ตอบ2นะข้อนี้ โอเค นะคะคุณครูก็ขอจบการอธิบาย นะคะเพียงเท่านี้นะคะการบ้านวันนี้มีข้ออะไรบ้างเอาทวนกันนิดนึง มีข้อที่3นักเรียนจดไว้เลยการบ้านเดี๋ยวครูจดไว้หน้าแรกเลย การบ้าน นะคะ การบ้านในแบบฝึกหัด 2.6 มีข้อที่3ข้อที่4ข้อที่7และข้อที่8มีทั้งหมด4ข้อไปทำมานะคะมีข้อที่3ข้อที่4ข้อที่7ข้อที่8ให้นักเรียนไปทำมานะคะแล้วค่อยมาดูเฉลย ในครั้งต่อไปนะคะค่ะวันนี้คุณครูก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ